I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
นั่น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 แน่สวัสดีครับทุกคนครับผมเกมเปิดแล้วนะ เปิดประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับผมก็ถือว่าช้านะฮะกับการที่พอเห็นเนื้อหาแล้วเนี่ยเฮ้ยมันน่าจะต้องเปิดไวกว่านี้เนี่ยว่ามันมีการยัดอะไร something เข้ามาใน patch นี้หรือไม่นะครับจริงๆจะเรียกว่า patch ก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้อัปเดตอะไรมากนะครับเดี๋ยวอัปเดตใหญ่เนี่ยก็ต้องรอประกาศอีกทีนึงเนาะจะเป็นกลางเดือนสิงหาคมนะครับผมตามภาพรวมที่เราได้เคยพูดไปนะครับเกี่ยวกับการอัปเดตนะครับวันนี้ก็เป็นแบบพฤหัสปกตินะฮะพฤหัสพฤหัสหนึ่งที่ปกตินะครับผมที่อาจจะมีแพ็คมีกิจกรรมเข้ามาเพิ่มหรือไม่เดี๋ยวก็ไปดูกันของจริงนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมต่อเนื่องนะครับผม Item Selector นะครับผมรับกันเพลินๆไปเลยทีเดียวเชียวและนี่ครับผม Big Time and Show Time Cup International Cup ทูอะไรเนาะ สองพันยี่สิบห้า แชมป์เชลซีครับผมแล้วน้องหนาวโคพาเมอร์มาพร้อมกับร่าง Big Time Momentum Dribbling นะ ตามที่บอกในคลิปที่แล้วนะครับผมก็ตรงตามนี้เลยนะครับผมมีสามสกิลพิเศษนะครับโคพาเมอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูทีละตัว โคพาเมอร์ Big Time ครั้งแรกนะครับผมในวัย ยี่สิบสาม ปีร่างปัจจุบันนะครับผม ยี่สิบ อะไรนะวันที่เท่าไหร่ สิบสาม July นะครับก็เป็นนัดชิงชนะเลิศใช่ไหมที่ผ่านมานะครับผม สองพันยี่สิบห้า นะครับผมที่มาที่ไปของ Big Time มันจะระบุวันที่ชัดเจนเลยนะ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับผมเอ่อร่างนี้จะเป็นสไตล์ Creative Playmaker นะครับผมค่าพลังพื้นฐานโอเคนะครับ booster เม็ดแรกเป็น Ball Carrying นะครับผมสกิลพิเศษเป็น Momentum Dribbling นะครับผมแต่น่าเสียดายก็ยังเป็นอีกหนึ่ง Epic ที่มีสกิลพิเศษแค่หนึ่งสกิลนะครับผมเชลซีสองตัวนะครับแล้วก็ปารีสหนึ่งตัวนะครับผมเอ่อเป็นคู่แมตช์ในนัดชิงชนะเลิศนะครับอีกตัวหนึ่งของเชลซีนะครับผมเจาเปโดครับตัวนี้ก็เอ่อเป็นคู่จิ้นของ <laughs> คู่จิ้นคู่จิ้นของหลุยเอลิเก้ <laughs> อายุ ยี่สิบสาม ปีนี่เป็นกองหน้าตัวใหม่ด้วยใช่ไหมยี่สิบสาม ปีนะครับผมเท้าขวานะฮะแล้วก็สไตล์เป็น Deep Lying ว่ะ Deep Lying Forward นะครับผมแล้วก็สกิลพิเศษนะครับก็จะเป็นเอ่อ Phenomenal Finishing นะครับสกิลพิเศษของกองหน้านะครับส่วนอีกคนหนึ่งของปารีสนะครับมาร์คินยอสผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยการ์ด Showtime ของปารีสเนี่ยมีกี่ตัวแล้วนะค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมทั้งแพ็ค ใช้ทองเปิดทั้งแพ็คเปิดฟรีใช้เอ่อเปิดเอ่อการ์ด Showtime ฟรีนะครับผมปารีสนี่มีแพ็คใหม่มีการ์ดพิเศษมาเยอะเลยนะตอนนี้นะใครทำ full ปารีสนี่ได้คอลเลกชันเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะถ้าเกิดคุณเปิดแพ็คนี้นะครับมาร์คินยอสนะครับในวัย สามสิบ ปี หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรนะครับการ์ด Showtime จะไม่ได้ระบุที่มาที่ไปนะฮะเป็นวัยปัจจุบันนี่แหละนะครับสไตล์ build up นะครับผมแล้วก็สกิลพิเศษนะครับผมก็จะเป็น Fortress นะครับอื มีสาม skill พิเศษแน่นอนนะครับช่วงหลังนี้นะครับ มี หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวในตู้ถือว่าเป็นแพ็คปกตินะครับผมพี่โคไม่มีใจดีนะฮะไม่มีเปิดฟรีคนละหนึ่งกระปุกนะครับผมอยากได้ก็เปิดเอาเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดกันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าขอสำรวจดูให้ทั่วๆถึงๆก่อนนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมมากไหมนะครับผม แพ็ควนสามโค้งบิสเคอร์เลอร์ไหนอ่ะชอบบิสกันมากนักใช่ไหมพอมีการ์ดพิเศษ Epic Big Time Showtime มีบิสเคอร์เลอร์มาตื่นเต้นกันละนาวเลยตาลุกวาวโอ้โหนี่พี่โคก็เลยประชดประชันหรือเปล่าก็ไม่รู้จัดให้สามโค้งไปเลยทีเดียวเชียวนะอเลสซานโดเดียเปโรดาวิบิยาแล้วก็เดนิสเบิร์กแคมป์แต่ว่าจะเป็นการ์ดเก่านะครับเป็นการ์ดเก่าที่เคยมาให้เราได้เปิดกันแล้วเรียกว่าเป็นแพ็ควนนั่นเองนะครับผมมิน่าล่ะแม่มิน่าล่ะเงียบๆเชียบเชียวนะครับผมการ์ดไฮไลท์ในนี้ก็จะเป็นการ์ดวนเช่นกันนะครับผม เหมือนจะรีวิวไปแล้วทั้งสามตัวนี้นะก็ถ้าเกิดใครอยากได้แพ็ควนใครอยากเปิดแพ็ควนก็หาดูคลิปรีวิวย้อนหลังได้นะครับผมเนาะเพิ่งจะมาไม่นานนี้เองนะครับโดยเฉพาะบิสเอ่อบิสเคอร์เลอร์ถ้าถ้าสามตัวที่น่าสนใจนะครับผมถ้าเท่าที่ผมเคยเล่นเคยรีวิวนะครับผมก็น่าจะเป็นอเลสซานโดเดียเปโรนะครับมันก็ stat ของเขามันจะค่อนข้างค่อนข้างเข้ากันกับ skill บิสเคอร์เลอร์นะครับผมโดยเฉพาะปั่นในพื้นที่อ่าเขาเรียกว่าเดลเปโรโซนนะเดลเปโรโซนประมาณบริเวณหน้าต่ำฝั่งซ้ายนะปั่นเข้าขวาล็อกเข้าขวาแล้วปั่นนะครับผมเดลเปโรโซนนะร่างนี้เป็น hole player นะครับผมแต่ว่า อย่างบีย่าเนี่ย hole poacher ในกองหน้านะครับแล้วก็เบิร์กแคมป์เนี่ย deep lying forward นะครับผมก็อาจจะต้องคือถ้าจะเป็นสายบิสก็ต้องปรับปรับค่าพลังหน่อยนะครับไปเพิ่ม shooting อะไรพวกนี้ก็ไปดูในคลิปรีวิวได้นะครับเผื่อใครเปิดแพ็ควนแพ็คนี้นะครับยังไม่หมดแค่นั้นครับยังวนไม่พอใช่ไหมอย่างที่เราพูดกันในวันเมื่อวานนี้นะครับว่าพี่โคไม่ได้เปยการ์ดเขียวออกมานะครับการ์ดเขียวการ์ดขอบทองเพนเอ่อ Player of the Week หรือว่า Trending Card เนี่ยไม่ได้เปยเลยก็มีโอกาสสูงที่จะเป็นแพ็ควนและก็เป็นแพ็ควนจริงๆนะครับ Encore Star ครับผม สิบเจ็ด July สองพันยี่สิบห้า เป็นแพ็คเกียเขียววนนะฮะวนมาให้เปิดกัน สามสิบสาม ตัวในตู้ฮะถ้าเกิดใครไม่เสียดายทองอยากได้ก็จัดไปนะครับเปิดได้แบบไม่มีจำกัดนะครับผมใครเป็นสายเขียวสาย full team นะครับผมก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับผมมีนักเตะคนไหนบ้างในดวงใจของคุณเนาะ ลองไล่ดูดิอ่ะมีมาดริดสองเนี่ยนิวคาสเซิลสองแมนซีสอง เอ่อแมนซีเอ่อไม่ใช่แมนซีเดี๋ยวนิวคาสเซิลสามแล้วเนี่ย เอ่อมาดริดสามนะฮะลิเวอร์พูลอ่ะแมนยูก็มีกับเขาเด้มาร์ติเนสเออมองหาตัวแมนยูอย่างเดียวตอนเนี้ย <laughs> แมนยูหนึ่งไม่ค่อยติดการ์ดเขียวเขาหรอกนะฟอร์มไม่ค่อยดี เอ่อแล้วก็มีแอสตันวิลล่าอาร์เซนอลเอ่อลาซิโอนะครับผมมีไม่เยอะเหมือนกันนะคืออย่างลิเวอร์พูลเนี่ยมีแค่ ตัวเดียวเหมือนกันนะลิเวอร์พูลเนี่ยมีตัวเดียวนะโคดี้กัปโปโอ้โหเท่จริงเชียวอ๋อลิเวอร์พูลมีสองตัวนะครับผมมาดริดมีเยอะนะมาดริดมีเยอะนะครับเอ๊ะบาซ่าไปไหนแล้วล่ะ แล้วก็ ผมผมกำลังมองหาตัวบาเยิร์นนะพี่โคจะเอามาให้หรือเปล่าตัวบาเยิร์นนะบาเยิร์นไม่มีเนาะเออก็มีแนวโน้มว่าการ์ดเก่าๆบาเยิร์นอะไรต่างๆมันจะเป็นมันไม่มีโลโก้แล้วนะครับผมก็อาจจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับผมอ่าอันนี้แพ็ควนนะใครอยากได้ก็จัดไปนะครับเปิดได้ไม่มีจำกัดนะครับใครไม่เสียดายทองก็จัดไปนะครับผมสำหรับแพ็คเขียวนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนจะไปดูแพ็คเอ๊ะเดี๋ยวดูผู้จัดการทีมมีเพิ่มหรือเปล่าว่ามาร์ติเนสไม่มีนะฮะแพ็คผู้จัดการทีมไม่มีเพิ่มนะครับผมก็บางคนมีลุ้นไงว่าห้าร้อยทองจะมีเพิ่มหรือเปล่านะโค้ชห้าร้อยทองไอ้แพ็คเนมาแพ็คเมสซี่นี่อยู่อยู่ยงคงกระพันนะตั้งแต่เกมเปิดยันเกมปิดนะเนี่ยคุณบวกไปยี่สิบวันพอดีมันจะเป็นวันที่สิบสี่สิงหาคมป่ะ นะตอนนี้สิบเจ็ดใช่ป่ะสิบเจ็ดกรกฎาคมนะฮะบวกไปยี่สิบวันเป็นวันที่เท่าไหร่อ่าเป็นวันที่แบบอัปเดตพอดีหรือเปล่าแพ็คนี่แพ็คสองแพ็คนี่อยู่ทั้งภาคอะนะ <laughs> อันนี้เหลือสิบสามวันนะครับเดี๋ยวเรามามาวิเคราะห์กันอีกทีนึงเนาะพวกพวกแพ็คต่างๆเนี่ยมันมีผลกับอะไรหรือเปล่าแต่อย่างไคเวิร์ดเหลือยี่สิบเจ็ดวันยี่สิบเจ็ดวันยี่สิบเจ็ดวันอันนี้ตั้งเหลือตั้งสี่สิบแปดวันนะอันนี้ตั้งเจ็ดสิบหกวันเนี่ยเนาะมันก็จะไม่ใช่การแบบ reset ใหม่หมดเกลี้ยงนะครับผมเนาะตามที่กำหนดการตามเหมาะสมเนาะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมาแล้วจะหมดเวลาเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับมีแพ็คอื่นอะไรอีกหรือเปล่านี่แพ็คเก่านะครับผมเปเล่แพ็คเก่านะครับนี่แพ็คเก่าดราก้อนบอลนะครับอันนี้เฉลยไปเพิ่มสองตัวนะครับก็อย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วนะครับอีเคคาซิยัสกับอเล็กซ์ปูโยที่เพิ่มเข้ามาสองตัวนะครับจากกิจกรรม Legend Ambas เออ Assemble Special จะพูดผิดตลอดเลยนะ Assemble เป็น Ambassador ตลอดเลยนะครับผม ไอ้แพ็ค Big Time เปิดฟรีตรงเนี้ยครับผมตอนแรกอ่ะเขาบอกว่าจะเปิดเพิ่มได้เอ่อ รวมทั้งหมดเป็นสิบครั้งใช่ปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับผมว่ามันมีภารกิจมาเพิ่มให้เราเล่นเพิ่มหรือเปล่านะครับให้เราเคลียร์เพิ่มหรือเปล่านะครับก่อนหน้านี้ก็เคลียร์ไปบ้างแล้วนะครับนี่ตอนนี้ก็มาเพิ่มเนาะนี่มี พี วี พี อะไรพวกนี้นะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้เล่นแบบนี้นะก็สามารถเล่นย้อนหลังได้เหมือนกันนะครับเนาะเคลียร์ภารกิจให้ครบนะครับก็เนี่ยมีเพิ่มนะแล้วก็จะได้เอ่อ chance deal ครบรอบสามสิบปีนะครับผม Big Time เพิ่มเติมนะครับเนี่ยอันนี้มาเพิ่มนะครับส่วนไอ้ที่เป็น selector selector ที่เป็น Epic Free ที่มีกาก้าแล้วก็คาซิยัสที่มาเพิ่มเนาะปูโยเนี่ยก็สัปดาห์หน้านะครับพฤหัสบดีหน้าถึงจะเปิดได้เราต้องเคลียร์ภารกิจตรงนี้เนี่ยให้ครบสิบห้าครั้งนะครับอันนี้แบบเปิดแบบเลือกเลยนะไม่ต้องสุ่มนะครับผมแบบการันตีเลยนะคุณอยากได้ใครคุณก็เล็งไว้เลยนะครับโอเคแต่ว่ายังไม่ได้ในวันนี้นะก็พฤหัสบดีหน้านะครับผมมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าวะโหเห็นปิดนานเนาะเหมือนจะนานนะเออนานเพราะว่าเรารอนานหรือเปล่าจริงๆมันก็ไวนะบ่ายสองนะครับผมมีอะไรเพิ่มไหมนะขอดูนิดนึงนะฮะ จี พี อันนี้ก็จะเป็นอวตารเซตนะครับของบุฟฟอนนะครับของเดิมนะครับเอ่อ eFootball Point นะครับก็จะมีนักเตะมาเหมือนเดิมนะครับอันนี้ตัวเดิมนะครับคามาวินก้านะครับ จริงๆมันจะมีอีเวนท์ที่เขาจัดขึ้นที่โตเกียวด้วยนะครับพี่โคก็พยายามเอ่อขึ้นข่าวสารเข้ามาให้เราได้เห็นกันเสมอเลยนะครับผมแต่ว่าประประเด็นคือมันจัดที่โตเกียวไงนะถ้าคนไปมันก็จะไม่เยอะนะครับผมต้องไปไปที่ญี่ปุ่นนะนะอืมเราไปเล่นไปเล่นกิจกรรมไปอะไรประมาณนั้นนะครับผมมา ผมเข้ามาที่ ไอ ดี นี้เนี่ยเพราะว่าเป็น ไอ ดี เชลซีนะครับผมเห็นน้องหนาวมาไงเผื่อฟุกดวงดีนะครับผมจัดใส่ full เชลซีซะหน่อยเด้เนี่ยมีน้ำมูเป็นไอดอล <laughs> นิโคลัส แจ็คสัน นิโคลัสแจ็คสันสีฟ้าสิงห์บูเอาเด้ แชมป์โลกนะเว้ยเฮ้ยเออตอเลสมีครับแจ็คสันมีนะครับผมพาเมอร์มีการ์ดไฮไลท์อยู่แล้วนะครับนี่อาจจะเป็นแค่การ์ดไฮไลท์ที่ดูอาจจะไม่ได้สวยงามนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติผมได้มาโคพาเมอร์ big time เข้ามาเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็กองหน้าตัวใหม่อย่างเจ้าเปโดนะครับผมโอ้โห เชลซีของเราก็จะสวยงามยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นขึ้นไปนะครับอ่ะไปดูกันครับแต่ว่ามีแค่ พันสามร้อย ทองที่ทรงคุณค่านะไม่รู้ว่าจะได้กับเขาหรือเปล่ามีคนนึงบอกว่าให้เปิดทีละร้อยนะสอยดาวดึงเออเราเปิดทีละร้อยบ้างนะเออเปิดทีละร้อยดีวะ พันสามร้อยทองไม่ต้องเสียดายทองเนาะเออเอาอาจจะเปลืองไปร้อยหนึ่งนะฮะไม่เป็นไรลองเปิดทีละร้อยดูนะครับผมเอาตามที่บางท่านคอมเมนต์ดูนะเออเปิดทีละร้อยก็มันก็เปลืองแหละแต่ว่า ลองดูฮะอ่ะลองดูทีละร้อยนะเผื่อจะสอยดาวดึงได้ครับไปทีละร้อยอ่ะไปทีละร้อยอ่ะ ร้อยที่หนึ่งไม่มีฮะ อ่าข้อดำเหรอไม่ใช่โทนี่อดัมใช่ป่ะเปิดทีละร้อยอาจจะได้ลุ้นกว่าใช่ไหมลุ้นเยอะอ่ะมาลุ้นหลายรอบไงมาลุ้นหลายรอบไงนั่นแน่ ไม่มี แต่ว่าเราก็จะไม่ได้หลังคาดำนะเว้ยเผื่อถ้าเปิดเก้าร้อยเนี่ยเราอาจจะเห็นหลังคาดำเลยใช่ป่ะอาทีละร้อยสอยดาวดึงฮึบนั่นนั่นนั่นแน่เงียบ เงียบเชียบขอสักตัวเถอะนะอย่าใจร้ายนะฮะขอสักตัวหนึ่งนะครับผมเออขอเปโดก็ได้นะขอเจ้าเปโดก็ได้นะขอเชลซีตัวหนึ่งเฮ้ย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 สีหลอกลวงเอาไม่แน่นะครั้งก่อนเปิดเปเด้หรือเปิดยอนครับเออเปิดไอ้เนี่ยแพ็ควันจันทร์อะยังเป็นสีแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนสีเอาไม่เปลี่ยนว่ะ ไม่เปลี่ยนว่ะลิคิวเม่ไหนวันนี้ไม่ใช่ฮัวเลมาลิคิวเม่ใช่ไหม <laughs> ไปทีละร้อยสอยดาวดึงขออีกร้อยหนึ่งดิ ห้าร้อยแล้วว่ะ <laughs> เรียบร้อยเลยเอ็มบัปเป้ด้วยนะ <laughs> ได้บัปเป้ว่ะเออเหลือแปดร้อย แปดร้อยเปิดเก้าร้อยไม่ได้แล้วนะครับก็ไปต่อครับทีละร้อยสิครับรออะไร ฮึบ มันอาจจะฟุกก็ได้ มันได้ลุ้นเยอะหน่อยเว้ยเฮ้ยลุ้นหลายรอบหน่อยเฮ้ยท่าทางไม่ดีเลยว่ะไม่มีแล้วทองไม่มี <laughs> ไม่มีเปิดเก้าร้อยแล้ว ให้ตายในพักพวกเอาละเอามาถึงขนาดนี้ต้องเปิดทีละร้อยต่อโอ้ยกดผิดเว้ยอย่าใจร้อนดิอย่ารีบอย่ารีบฮึบ หรือว่าจะเปิดบิสเคอร์เลอร์สักร้อยนึงเอาไหมเออบิสเคอร์เลอร์สามโค้งสามโค้งสามโค้งสักร้อยนึงไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราต้องการเชลซีครับพามา entertain หน่อยเว้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ขอให้ได้ขอให้โดนหน่อยเว้ย ให้มันตื่นเต้นหน่อยดิว่าอย่างเงียบทุกคลิปไปไม่ได้นะ โอ้ย ขอสักตัวหนึ่งเถอะ ขอสักตัวหนึ่งฮะอะ นิโคลัสแจ็กสันการ์ด standard ก็ได้นะ <laughs> มีบ้างไม่รู้ ทีละร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีนี้อีกแล้วว่ะ สีหลอกลวงอีกว่าวะแต่มันก็เปลี่ยนสีได้นะ อย่างแพ็คแพ็คบุ๊กวันผมก็เปิดแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนสีนะเว้ยแต่รอบนี้ไม่เปลี่ยนวะ อะไรอยู่วะเอเลล่า สามร้อยครับสอยดาวดึงสงสัยจะชวดฉลูขานเถาะ ปึ๊บ หงุดหงิดซะแล้ว พอไม่ได้ก็หงุดหงิดเหลือสองร้อยแล้ววะ โอ้โห อะไรวะ ขอสักตัวหนึ่งก็ไม่ได้เหรอเพ่ขอตัวหนึ่งเถอะนะได้โปรดเถอะครับโอ้ เรียบร้อยเลย โอ้ย ร้อยสุดท้ายครับปาฏิหาริย์คงไม่มีกับเราใช่ไหม ร้อยสุดท้ายครับกดค้างไว้สามปีแล้วปล่อยหนึ่งสองสามไป พูดแตกหน่อยครับตุ้มตุ้มโอ้โห เงียบฉิบเงียบกี เงียบกิ๊บ ไม่มีอะไรในกอไผ่เลย รู้งี้เราเปิดทีละเก้าร้อยดีกว่านั่นแน่รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ เรียบร้อยเลยหายวับไปกับตาโถเอ้ยไม่ได้สักตัว สงสัยต้องเก็บทองไว้เยอะๆครับผมเก็บทองไว้สัก แปดพัน ทอง เก้าพัน ทองหรือหมื่นทองหรือว่า หมื่นสามพัน ทองนะเหมาตู้ไปเลยการันตีได้แน่นอนนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับมันเป็นช่วงท้ายภาคแล้วเนาะบางคนจะเปิดแพ็คไหนก็คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกนะครับผมเอาตรงๆนะไอ้อย่างแพ็คสามโค้งเนี่ยนะ ผมก็อยากจะพูดแต่ก็ไม่อยากจะแบบชี้โพงให้กระรอกเหมือนกันนะครับผมมันก็เหมือนเอาเอาเอาของมาเลหลังนะก็ก็แพ็ควนนะก็ชื่อก็บอกนะครับผมคือถ้าเกิดใครต้องการอะไรใหม่ๆนะครับผมก็อดใจรอนิดนึงนะครับเดี๋ยวคงไม่นานก็มีการอัปเดตนะครับอีกไม่กี่วันแล้วล่ะนะครับก็มีแพ็คใหม่ๆนะครับอาจจะมีรูปทรงการ์ดใหม่ background ใหม่ๆให้เราได้เปิดเล่นกันนะครับช่วงนี้ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ของเก่านะครับก็เก็บสะสมไม่ได้นะครับอืมมันก็ดีอย่างที่ว่ามีการพิสูจน์แล้วมีการรีวิวแล้วมีการเล่นกันแล้วสักพักหนึ่งนะครับดีไม่ดีคุณสามารถหาข้อมูลได้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมแพ็ควันจันทร์ก็ออกมาแล้วนะ
I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.